สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีน้องบีเนี่ย
สวัสดีค่ะ
จะให้น้องบีพาชมสวนของเฮโรด
พาชมสวนของเฮียโรจน์นะคะวันนี้โอ้โหดอกต้นนี้
มาดูต้นนี้ใกล้ๆก่อน
ต้นไหนต้นไหนต้นนี้
นี่ต้นนี้อยากจะเล่าอะไรให้ฟังหน่อยนะฮะ
โอ้โห นี่พี่กบ
ต้นนี้คือต้นที่3นะเพื่อนๆนะใครเคยมาสวนเฮโรดนะฮะในแปลงหลักเนี่ยนะครับเป็นต้นที่3ต้นที่3เนี่ย
อืม
อายุของต้นนี้นะ
ค่ะ
ไม่เกิน4ปีนะเพื่อนๆครับต้นไม่เกิน4ปี เนี่ยเพื่อนๆครับ นี่นะฮะ ต้นไม่เกิน4ปีเป็นหมอนทองนะครับการไว้กิ่งไว้ตำแหน่งกิ่งอะไรต่างๆเพื่อนๆลองสังเกตดูนะเนี่ยเขาไว้ตำแหน่งกิ่งแบบนี้หมอนทองมันจัดตำแหน่งกิ่ง ได้ง่ายนะครับแล้วก็ถ้าเป็นกิ่งกระโดงนะ ก็โอเคนะครับยิ่งง่ายใหญ่เลยแล้วก็ ตอนนี้ต้นนี้ออกดอก เรียกว่าออกดอกแบบมาทุกกิ่งเลยนะครับเพื่อนๆครับเห็นไหม อันนี้
ข้างบน
ก็ให้ดูเนาะถือโอกาสเราไปดูต้นอื่นบ้างครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแปลงนี้
เยอะเลย
เดี๋ยวเดินไปเฉียงนี้เลยนะไปตรงนี้เลย
ค่ะ พี่กบ
นี่ดอกประมาณนี้แล้ว
อืม
นี่ดอกประมาณนี้แล้วนะ นี่ครับ อันนี้ดอกอยู่บนกิ่งนะฮะอันนี้อยู่บนกิ่งนะเดี๋ยวคงอาจจะมีการเอาออก ส่วน อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะดอกพอต้นนะครับ ไปดูต้นต่อไป ส่วนต้นนี้เป็นไงบ้าง ส่วนต้นนี้ อ๋อต้นนี้ ยังไม่มานะต้นนี้แต่เริ่มเห็นมีฟอร์มตาดอกอยู่นะครับ ยังไม่มาโอเค ไปดูต้นต่อไป
ต้นนี้ก็ดอกค่ะ
นะดูต้นนี้ต่อ
อืม ข้างบนนี้อะไร
ตอนนี้ก็เต็มต้นนะครับเต็มต้นนะเรียกว่าพอต้นนะครับดอกพอต้น ประกอบกับว่า
ต้นนี้
เฮโรดก็ภารกิจเยอะด้วยเนาะ อาจจะภารกิจเยอะแล้ว คงทำไม่ทันแล้วทุเรียนเยอะด้วยนะฮะ
ดู
มีหลายแปลง
ตรงนี้นี่
โอ้โหนี่นะครับ
ดูต้นนี้ โอ้โหนะ
นี่ นะต้นนี้ก็ดอกพอต้นนะฮะเผลอๆมากด้วยนะฮะ
เยอะอยู่ค่ะตรงนู้นน่ะโอ้โห
โคนก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆครับ
อืม
มีการ ทิ้งใบ ใน ใต้โคนนะครับ อ่ะมาดูต้นนี้
โอ้โห
ต้นนี้เคยป่วยหนัก เมื่อ3 ปีที่แล้วต้นนี้ได้ลูกอยู่ 3-4 ลูกนะครับ
โอ้โห
แต่ปีนี้ ถือว่าพอต้นนะฮะ ดอกมาพอต้นเลยนะเพอๆอาจจะมากด้วยนะครับนะ ปกติแล้วนะครับต้นนี้ไม่ป่วยแล้ว นี่นะครับ ต้นนี้นะฮะเคย ให้เพื่อนดูหลายๆครั้งนะครับกิ่งนี้ครับต้นนี้ลักษณะแบบนี้ครับ ต้นนี้เคยป่วยนะครับเคยมีแผลมีอะไรป่วยนะครับ นะครับ แต่ตอนนี้ก็แห้งหมดแล้วไม่มีครับไม่มีอะไรมากนะครับ
แห้งแห้งแล้ว
อ่ะโอเค นี่ ไม่มี วันนี้ไม่ได้เจอผู้ดูแลนะครับ ฝั่งนี้เห็นอยู่ฝั่งนู้นนะฮะฝั่งแปลงเล็กนะครับ แปลง6 ปี เลยไม่ได้ทราบว่าเขาให้น้ำมายังไงบ้างนะครับการจัดการตอนนี้เป็นยังไง นี่ฮะเพื่อนก็ พาเพื่อนชมนะครับ
อืม
ผลลัพธ์จาก
อืม
การใช้ อาหารพืชจุลธาตุนะฮะพวกไซโตไคนินอะไรต่างๆนะครับแล้วก็สารปรับปรุงดิน ที่เฮโรดทำ นะที่พวกพี่กบก็ทำตลาดอยู่นะครับ ก็ผลลัพธ์มาประมาณนี้ต้นใหญ่มากนะฮะตอนนี้ถือว่าต้นทุเรียนของ อาจารย์โรจน์เนี่ยนะครับถือว่าใหญ่แล้วก็อลังการมากๆนะครับ นี่นะฮะ ใบอ่ะมาดูใบบ้างนะครับผมให้ดูใบของเขานะมาลงรายละเอียดนะ
โน่
ลงรายละเอียดนะไม่ลงรายละเอียดเรื่องดอกแล้วครับแต่ให้ดูว่า
ตก
นะฮะ เนี่ยก็ดอกมารุ่นนี้นะครับทั้งแปลง
อื ม
ให้ดูใบดูความเขียวเข้มของใบนะ ดูว่ามียอดมาไหม แปลงของ ระดับอาจารย์แล้วเนี่ยนะครับเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับ โอ้โห ใบเขียวเข้มนะเพื่อนครับปีกบมาก็ ใกล้ค่ำแล้วนะครับ ตะวันเริ่ม จะตกขอบฟ้าแล้วนะครับ
ต้นนี้
ก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศนะเพราะว่า
มาต้นนี้ก่อน
ไม่ได้มาชมหลาย ต้นเนี่ยออก เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆนะผมผ่านมานะครับ ดอกมาทางนั้นเลยนะอันนี้เหมือนกัน เนี่ย ไม่ได้ดูใกล้ๆนะ แต่ว่าจะได้เห็นต้นอื่นๆด้วยนะเพื่อนๆเนาะ
ค่ะ
นี่ดอก
อืม
อ่ะดูต้นอื่นๆด้วยเลย
นี่โอ้โห
เนี่ยฮะดอกทั้งนั้นเลย นี่
นะคะ
เนี่ย
เกือบทุกต้นเลย
ใช่ใช่ใช่นะ นั่น นี่นะครับเพื่อนๆครับ ก็ดอกมาดี ดอกมาดีมากอ่ะเข้าไปดูในซอยนี้บ้าง เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ FC ทุกท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ แต่ละที่ทราบข่าวว่า ทุเรียนนะออกดอกใกล้เคียงกันนะ ไม่ว่าจะเป็นอีสาน ศรีสะเกษ ทางอุตรดิตถ์ เชียงราย นะ ทางโคราชนะกาญจนบุรี จันทบุรีตราดอะไรเงี้ยนะครับ ทางใต้แต่ทางใต้ยังไม่นะครับแต่ว่าไปถึง ทาง ประจวบนะฮะ ก็จะเห็นว่า ทุเรียนเริ่มมีออกดอกนะครับออกดอกแล้ว กาญจนบุรีทางทองผาภูมินะครับ แล้วก็ไปทางสวนผึ้งราชบุรีนะ ทุเรียนออกดอกนะครับ แล้วนะ ไปทาง เชียงรายก็พูดแล้วนะฮะอุตรดิตถ์จังหวัด ไปทาง จังหวัด กำแพงเพชรนะ พิโลกนะก็มีบางที่นะอุทัยนะครับFC แล้วก็ลูกค้า ที่สั่ง ผลิตภัณฑ์อาหารพืชจุลธาตุอะไรต่างๆนะที่พี่กบได้สัมผัสนะครับ ในส่วนของที่กล่าวถึงนะครับยกเว้นทางใต้เนี่ยก็ น่าจะเก็บผลผลิตแล้วนะครับเตรียมที่จะ โฉบสารแล้วนะครับบางที่ ก็มีดอกนะพร้อมๆกันทั้งทั่วประเทศเลยปีนี้นะครับ ทางปราจีนนะฮะ สระแก้วนะครับ ก็จะมี เรียกว่า ความแปลกตรงที่ว่าปีนี้ทุเรียนนะไม่ว่าจะเป็นภาคไหนนะตั้งแต่ภาคตะวันออกจนไล่ไปทางภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันตก ล้วนแต่ได้ข่าวว่ามีดอกแล้วนะครับทุเรียนมีดอกแล้วมันมาพร้อมกันมากเลยปีนี้นะอากาศไม่ทราบว่า เป็นอย่างไรนะทำไมทุเรียนปีนี้ออกดอก ค่อนข้างที่จะพร้อมกันทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้นะครับเพื่อนๆครับ ทุกที่เลยนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะอย่างน้อยให้เห็นดอกมาแบบนี้ก่อนนะเพื่อนๆครับ ผลจากการที่เรา เรียกว่าลงมือลงแรงแล้วนะครับ ต้องมีผลลัพธ์เบื้องต้นก็คือ นะฮะให้ทุเรียนออกดอกนะครับ เหมือนของอาจารย์โรจน์นะเหมือนของ พี่ๆหลายท่านที่พี่กบได้มีโอกาสไปสัมผัสนะครับ เป็นกำลังใจให้นะฮะ โอ้โหนี่ก็ เป็น ราวเลยนะเป็นพวงเลยนะครับ โอ้โห ดอกมาแบบนี้เลยเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย นี่ เนี่ยฮะ กิ่งเนี่ยติดดินเลยนะครับ นะครับ นะ ปีนี้ ทราบว่าหลายๆที่นะฮะ บอกว่าปัญหาเรื่องของการทำดอก ทำยากนะปีนี้ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยนะครับ นี่ก็ เดินมาไกลแล้วนะครับเดินมาช่วงข้างหลังสวนแล้วนะครับเพื่อนครับ พี่กบเดินยาวมาถึงข้างหลังสวนเลย ท้ายไร่เลยนะฮะ ให้เพื่อนดูนะครับ จนถึงแหล่งน้ำข้างหลังสวนนะฮะของอาจารย์โรจน์นะครับ เนี่ย โอ้โหแล้วต้นสังเกตนะเพื่อนครับต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มากแล้วนะครับ เปรียบเมื่อประมาณสัก3 ปีที่แล้วเนี่ย กับตอนนี้ต่างกันมากฮะทุเรียนต่างกัน3 ปีครับ3 ปีนะต้น กิ่งก้านแผ่กว้างขวางนะครับ แผ่กิ่งก้านสาขานะกว้างใหญ่มากๆก็อาจจะเริ่มมีชนแล้วครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ ก็มีการกิ่งชน แล้วถ้าไม่แต่งในชนตั้งนานแล้วครับ นี่ก็ ถามว่า1ต้นนะครับต้นเหล่านี้ ถ้าเอาลูกนะ ขั้นต่ำเลยเนี่ย 50-60 ลูกเนี่ยนะครับ สามารถไว้ได้ถึงผมว่าน่าจะถึง80 ลูกสบายๆเลยนะครับเพื่อนๆครับอันนี้ต้นเล็กนะครับต้นนี้ นะครับต้นประมาณ4 ปี นะออกลูกแล้วนะฮะ4 ปีท้ายสวนของอาจารย์โรจน์เนี่ยนะออกลูกเต็มต้นเลย ออกไม่ใช่ออกลูกสิออกดอกนะครับดอกมาเต็มต้นเลย โอ้ ใบ สังเกตดูเพื่อนๆคงสังเกตดูแล้วเนาะตามคลิปนะ ใบเขียวเข้มใบใหญ่นะครับ หมอนทองเนี่ยใบใหญ่อยู่แล้วนะแต่ถ้าเรา เรียกว่าจัดการดีๆนะก็จะใบจะใหญ่จะหนานะครับใบใหญ่ใบหนา นะครับ สำคัญมากเลยเรื่องใบนะเพื่อนๆครับ ได้ดอกแต่ไม่มีใบ ก็เหนื่อยนะครับ เพราะนั้นเราต้องทำให้ได้ใบด้วยนะครับได้ดอกด้วย เนาะ ซึ่ง ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ อาจารย์โรจน์แล้วก็ติดตามพี่กบนะครับที่ ไปทำคลิปใน แปลงต่างๆนะพี่กบก็ชอบท่องเที่ยวนะครับ <laughs> เก็บข้อมูลเก็บรายละเอียดอะไรต่างๆได้ประสบการณ์ นะครับ นี่ฮะดอกมาทั้งต้นนะครับเพื่อนๆ เป็นการเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนนะฮะแลกเปลี่ยน ความรู้นะครับถ่ายเทความรู้จากชาวสวนทุเรียน นะถ่ายเท แลกเปลี่ยนกันมุมมองหรือวิธีคิดวิธีการต่างๆของชาวสวนทุเรียนนะครับ แต่ละที่ นะพื้นที่แตกต่างกันอาจจะมีวิธีการที่แตกต่างกันนะครับ ก็ประยุกต์ใช้ เนี่ยครับเพื่อนๆครับดอกมาทั้งแปลงเลย ผม นี่ฮะ แต่ยังไม่แต่งเลยนี่ครับ จริงๆถามว่าแต่งได้ยังดอกขนาดนี้แต่งได้แล้วนะฮะ ไว้เลือก แต่ว่าโหพูดถึงว่า แรงงานน่าจะ ทำไม่ทันจริงๆนะครับ ปีนี้น่าจะ ถ้าพูดถึงผลผลิต เก็บเกี่ยวนะครับน่าจะเยอะนะปีนี้นะครับ ปีที่แล้วก็ประมาณ20 ตันเนาะ ผมว่าปีนี้น่าจะมากกว่า นะครับ นะ เพราะว่ามันติดทุกต้นเลยนะครับ ถ้าไม่มีปัญหา หลุดร่วงนะฮะถ้าไม่มีปัญหาเหล่านั้นนะครับ แต่ละต้นสามารถเก็บได้ถึง80ลูก นะครับ80ลูกได้สบายเลย ก็ไว้กิ่งไว้กิ่งละ3ลูกเนี่ยถึง80สบายเลยครับเพื่อนครับ เผลอๆถึง100ด้วย โอ้โห นี่นะครับ เป็นไงบ้างครับ ทุเรียนปีนี้เดินชมแล้วเป็นไงบ้างครับ
ดอกสวยทุกต้นเลยค่ะ
สวยทุกต้นเลย
ออกมาไปดีมากเลย
โอ้ เนี่ย ครับ
โอ้แดงไม่
นี่ครับเพื่อน วันนี้ก็ต้องขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
ครับ วันนี้ก็ขอให้ เพื่อนๆทุกคน ที่ติดตามนะครับ ปีใหม่แล้วก็ขอให้ ประสบความสำเร็จในการทำทุเรียนทุกคนนะครับ ทุเรียนออกดอกดีทุกคน ทุเรียนไม่หลุดร่วงนะครับ ใบมาดีได้ราคาดีๆนะครับ ขอบคุณมากครับ